ในห้วงเวลาที่มีการแห่พระเวสสันดรเข้าเมืองเดิมมีการละเล่นผีตาโขนร่วมด้วยผู้เล่นจะสวมใส่หน้ากากผีตาโขนที่เป็นหน้ากากรูปผีต่างๆทำมาจากหวดนึ่งข้าวเหนียวเก่าๆกาบมะพร้าวที่แห้งหล่นจากต้นแล้วนำมาตกแต่งเป็นหน้ากากผีตาโขนน้อยละเล่นในงานบุญ ชุมชนท้องถิ่นได้ร่วมกันจัดงานโดยส่วนมากจัดให้มีขบวนแห่จากหมู่บ้านต่างๆหรือจากการประสานงานของเทศบาลอำเภอด่านซ้ายท้องถิ่นอำเภอด่านซ้ายองค์การบริหารส่วนตำบลร่วมกับส่วนราชการต่างๆเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวท้องถิ่นเช่นขบวนแห่ผีตาโขนน้อยผีตาโขนใหญ่ ขบวนแห่คนป่าขบวนแห่ควายตู้ขบวนนางฟ้อนนางรำการเผยแผ่แก่นของงานประเพณีบุญหลวงในอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย การสร้างแนวคิดใหม่ในการพัฒนาการทำหน้ากากผีตาโขนของกลุ่มซึ่งในแต่ละปีจะแตกต่างกันไปเมื่อตกลงกันแล้วก็จะช่วยกันทำหน้ากากผีตาโขนลักษณะนั้นๆเท่ากับจำนวนที่จะเล่นในงานบุญหลวงซึ่งในแต่ละกลุ่มจะมีการแบ่งหน้าที่จะมีการแบ่งหน้าที่การทำหน้ากากจนแล้วเสร็จจะมีการบอกการสอนการสาธิตการทำให้ดูการเลียนแบบการซักถามจนเข้าใจจึงลงมือทำส่วนมากจะทำอย่างไม่เปิดเผยสถานที่ที่ทำจะพยายามไม่ให้กลุ่มอื่นเห็นหน้ากากของกลุ่มตนก่อนวันงานถึงแม้จะใช้เวลาในการทำนานเพียงใดสมาชิกกลุ่มก็จะมีความอดทนในการทำหน้ากากผีตาโขนนั้นๆพร้อมทั้งตกแต่งชุดเครื่องประดับจนแล้วเสร็จซึ่งในการทำหน้ากากแต่ละชิ้นจะใช้เวลาในการทำแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับความชำนาญของภูมิปัญญานั้นโดยที่หัวหน้ากลุ่มจะมีหน้ากากผีตาโขนลักษณะพิเศษกว่าหน้ากากของสมาชิกทุกคนหรือในกลุ่มนั้นๆ การทำหน้ากากผีตาโขนเมื่อจัดประเภทภูมิปัญญาท้องถิ่นพบว่าจะอยู่ในด้านอุตสาหกรรมและหัตถกรรมและด้านปรัชญาศาสนาและประเพณีส่วนมูลเหตุแห่งการพัฒนามาจากภูมิปัญญาต้นแบบภูมิปัญญาผู้นำและความเชื่อภูมิปัญญาท้องถิ่นเรื่องการทำหน้ากากผีตาโขนมีการใช้สื่อในการเผยแพร่องค์ความรู้มากที่สุดแปดสื่อคือสื่อโทรทัศน์วิทยุวารสารอินเทอร์เน็ตดาวเทียมนิทรรศการบทเพลงและวัฒนธรรมประเพณี การทำหน้ากากผีตาโขนตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ถึงปัจจุบัน หน้ากากผีตาโขนยุคใหม่ทำคล้ายกันแต่ใช้วัสดุอุปกรณ์ที่แตกต่างไปเช่นหวดก็ใช้หวดที่ยังไม่ผ่านการใช้งาน และทำการจักสานมาเพื่อทำเป็นหัวผีตาโขนโดยเฉพาะ สี สีที่ใช้มีทั้งสีน้ำและสีน้ำมัน โดยประกอบโครงหน้ากากเสร็จก็จะลงสีพื้นด้วยสีน้ำมันที่ใช้ทาบ้าน ซึ่งสมัยนั้นสีน้ำมันราคาถูก เมื่อสีรองพื้นแห้งแล้ว ก็จะเขียนลายง่ายๆ เริ่มเขียนตาลูกอ๊อดก่อน ทำหนวด ทำเครา ทำปาก ดัดแปลงขึ้นเรื่อยๆ เพื่อพัฒนาเป็นเอกลักษณ์ของตน กาบมะพร้าวที่นำมาทำรูปหน้ากากผีตาโขน ได้มีการคัดสรร และหาเพิ่มเติมจากที่อื่น หรือใช้วัสดุอื่นมาทำ เช่นเรซิน ไฟเบอร์กลาส รูปลักษณะของตา ฟัน จมูก เขา ลวดลายชุดผีตาโขน ได้มีการพัฒนามาเป็นลำดับ สรุปว่าจากการที่ได้กล่าวมาแล้วนั้น การถ่ายทอดองค์ความรู้ การทำหน้ากากผีตาโขน มีการทำหน้ากาก และมีการวางลวดลายบนหน้ากากผีตาโขน ที่เป็นลวดลายตายตัว และลวดลายอิสระ โดยมีการร่างลวดลาย ลอกลาย ฉลุลาย ลงสี ตกแต่งส่วนประกอบอื่นของใบหน้า คือ จมูก เขา คิ้ว ฟัน นอกจากนี้อาจจะมีลวดลายหรือข้อความที่เป็นเอกลักษณ์ของกลุ่มตนบนหวดเหนือหน้าผากของผีตาโขน และมีการถ่ายทอดลักษณะหน้ากาก สามลักษณะดังนี้ หนึ่ง ลักษณะการเขียนด้วยสี โดยการร่างลวดลายด้วยดินสอหรือปากกา ร่างลวดลายตามที่ต้องการ แต่คนที่มีความชำนาญมากแล้ว ก็จะลงลายด้วยพู่กันและสีจริง บางกลุ่มต้องการทำรูปแบบเดียวกันจำนวนมาก ก็จะใช้วิธีการวาดลวดลายลงบนกระดาษลอกลาย เพื่อให้สมาชิกในกลุ่มนำไปทำเป็นแม่แบบต่อไป สอง ลักษณะการฉลุลาย โดยการวางลายบนไม้อัดหรือไม้เนื้ออ่อน เช่น ทำจมูกจากต้นไม้งิ้ว หรือต้นนุ่น ส่วนฟันฉลุจากไม้อัด หรือหล่อเรซิน หรือใช้สีโป๊รถยนต์ อัดลงในแม่แบบ หรือแบบพิมพ์ แล้วนำไปติดด้วยกาวลาเท็กซ์ผสมขี้เลื่อย ติดประกอบเป็นรูปหน้าต่างผีตาโขน สาม ลักษณะการแกะสลักบนหน้ากาก โดยการวางรูปแบบลงบนกาบมะพร้าว ที่จะทำเป็นหน้ากากผีตาโขน แล้วใช้เครื่องมือแกะสลัก แกะตามลวดลายที่ร่างไว้ โดยแกะเป็นลายนูนต่ำ นำมาติดประกอบเป็นหน้ากากผีตาโขนตามความประสงค์บทสรุป งานประเพณีบุญหลวงและการละเล่นผีตาโขน ที่มีงานบุญพระเวท การละเล่นผีตาโขน งานบุญบั้งไฟ การฟังเทศมหาชาติ และประเพณีสวดสัมหะ โดยมีจุดมุ่งหมายตามประเพณีฮีตสิบสองครองสิบสี่หรือที่เรียกว่างานประเพณีบุญหลวง จบลงด้วยการที่เจ้าพ่อกวนและคณะยกขันดอกไม้คารวะเจ้าพ่อใหญ่ที่เป็นพระองค์ประธานในวัดโพนชัยเมื่อจบงาน งานประเพณีบุญหลวงเป็นอันเสร็จพิธี ภูมิปัญญาท้องถิ่นที่มีความรู้อยู่ในเฉพาะตัวบุคคล ซึ่งได้เรียนรู้มาจากบรรพบุรุษตลอดทั้งความรู้ที่เกิดจากประสบการณ์ในชีวิต อาจโดยการสังเกต การคิดวิเคราะห์จนเกิดปัญญาและตกผลึกมาเป็นองค์ความรู้ แล้วนำเอาความสามารถในการใช้ความรู้เหล่านั้นไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน นำความรู้มาใช้ในการสร้างสรรค์ รวมทั้งมีการถ่ายทอดภูมิปัญญาท้องถิ่นแก่เครือญาติ มีการจัดการความรู้ในการถ่ายทอดองค์ความรู้เหล่านั้น ในรูปแบบที่แตกต่างกันไป การสอดแทรกในวัฒนธรรมท้องถิ่น เพื่อให้เป็นผู้ที่มีคุณภาพชีวิตที่ดีตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โดยคณะผู้รักษาวัฒนธรรม ตระหนักดีว่าการเอื้ออาทรกับผู้สูงวัยคือหัวใจของวัฒนธรรม การรักษาวัฒนธรรมคือการรักษาชาติ